วันนี้เป็นครั้งที่แปดแล้วนะครับของชั้นเรียนเรื่องของการจัดเตรียมนะครับ มีหลายต่อหลายสิ่งที่เราสามารถเรียนได้ แต่อาจจะไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่นักต่อการดำเนินชีวิตของเรา เรื่องที่สำคัญนะฮะก็เป็นเรื่องของการกินการดื่มการสวมใส่ เพราะนี่คือสิ่งที่ทำให้คนเกิดความทุกข์ร้อนกระวนกระวาย จนแม้กระทั่งพระเยซูคริสต์นะฮะพระองค์ก็สอนถึงทางออก ว่าเราจะพ้นจากปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างไร ก็คือให้เรามาแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ น่าเสียดายนะครับที่คนมากมายคิดว่าพระเจ้าจะทรงให้เฉพาะเรื่องฝ่ายวิญญาณ พอเราพูดถึงพระพรก็เป็นพระพรฝ่ายวิญญาณ เขาไม่คิดว่าพระเจ้าจะเตรียมอะไรที่เป็นวัตถุให้เลยนะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นต่อไปคุณไม่ต้องกินอาหารนะครับ เพราะว่าอาหารก็เป็นสิ่งที่เป็นวัตถุถูกไหมฮะ เราไม่ต้องอธิษฐานขอหรือขอบคุณเกี่ยวกับอาหารที่เรารับประทาน ถ้าพระเจ้าจะไม่ให้อะไรที่เป็นวัตถุเลยนะครับ แต่พระเยซูทรงสอนให้เราอธิษฐานทูลขอพระเจ้าประทานอาหารประจำวันให้กับเรา ดังนั้นเมื่อพระคัมภีร์บอกพระเจ้าประทานอะไร เราอย่าไปแปลงไฟล์ แปลงไฟล์คืออะไรครับ สำหรับคนที่ใช้คอมจะรู้นะฮะ เวลาเราดูวิดีโอมันจะเป็นไฟล์ภาพกับเสียงรวมอยู่ด้วยกัน แต่บางคนสามารถเอาโปรแกรมที่ไปสกัดให้เหลือแค่เสียงก็ได้ไม่มีภาพ เขาเรียกเป็นแปลงไฟล์นะครับ อย่างถ้าเราแปลง เอ็ม พี สี่ ให้เป็น เอ็ม พี สาม ภาพจะหายไปเลย จะเหลือเพียงแค่เสียง เหมือนกันนะครับ บางคนก็แปลงโดยการบอกพระพรที่พระเจ้าให้ในพันธสัญญาใหม่ เป็นเพียงแค่ฝ่ายวิญญาณแค่นั้น เหลือแค่ เอ็ม พี สาม ส่วนที่เป็น เอ็ม พี สี่ คือเห็นภาพด้วยไม่มีละ เหลือแค่เสียงนะครับ นี่คือสาเหตุที่หลายต่อหลายคนไม่รู้ว่าพระเจ้ามีน้ำพระทัยหรือเตรียมอะไรให้กับเรา เมื่อเราไม่รู้เราไม่มั่นใจไม่แน่ใจ เราก็ไม่กล้าขอ หรือถ้าเราขอเราก็สงสัย แล้วเราก็เลยไม่ได้ในสิ่งที่เราปรารถนานะครับ วันนี้อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของบิดาแห่งความเชื่อของเรา ใครคือบิดาแห่งความเชื่อของเราครับ อับราฮัมนะครับ ในกาลาเทียบทที่สาม ผมจะอ่านข้อเจ็ดถึงข้อเก้าให้ฟังก่อนนะครับ ฉะนั้นคนที่เชื่อนั่นแหละเป็นบุตรของอับราฮัม ในห้องนี้มีใครเป็นคนที่เชื่อบ้าง ถ้าคุณเป็นบุตรของอับราฮัมแสดงว่าอับราฮัมก็เป็นบิดาแห่งความเชื่อ สังเกตนะครับที่พระเจ้าได้ตรัสกับอับราฮัมไว้นะครับ เจ้าจะมีลูกมากมาย แต่ถ้าเรามองดูจริงๆในสมัยของท่านเอง ท่านมีลูก ไม่กี่คน ถูกไหมฮะ แต่พระเจ้าบอกว่าถ้าเจ้านับดวงดาวได้ เจ้าก็จะนับ ลูกของเจ้าได้นะฮะ ถ้าเจ้านับทรายได้ เจ้าก็จะ นับลูกของเจ้าได้ แสดงว่าลูกต้องมีมากกว่านั้นอีก ดังนั้นจึงไม่ได้ถูก จำกัดอยู่ในสมัยช่วงชีวิตของอับราฮัมแค่นั้น เราไม่ได้เป็นหลานของอับราฮัมนะฮะ เราเป็นลูกแห่งความเชื่อของ อับราฮัม นะครับ ดังนั้น คนที่เชื่อนั่นแหละเป็นบุตรของ อับราฮัม และพระคัมภีร์นั้นรู้ล่วงหน้าว่าพระเจ้าจะทรงให้คนต่างชาติเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อ ใครคือคนต่างชาติ พวกเราทั้งหลาย เราเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ จึงได้ประกาศข่าวประเสริฐแก่อับราฮัมล่วงหน้าว่าชนชาติทั้งหลายจะได้รับพระพรพระเจ้า เหตุฉะนั้นคนที่เชื่อจึงได้รับพระพรร่วมกับอับราฮัมผู้ซึ่งเชื่อ ชนชาติทั้งหลายนั้นหมายถึงพวกเรานี่คือยุคนี้ ยุคพันธสัญญาใหม่ ไม่ใช่พันธสัญญาเดิมนะฮะ เพราะพันธสัญญาเดิมคนต่างชาติไม่ได้กลายมาเป็น ส่วนหนึ่ง หรือเป็นลูกของอับราฮัมนะฮะ ดังนั้นตรงนี้กำลังพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะข่าวประเสริฐ เพราะข่าวประเสริฐดังนั้นชนชาติทั้งหลายจะได้รับพระพรเพราะ อับราฮัม เหตุฉะนั้นคนที่เชื่อนั่นก็คือพวกเราจึงได้รับพระพรร่วมกับอับราฮัมผู้ซึ่งเชื่อ ถ้าเราอยากรู้นะครับพระพร ที่อับราฮัม ได้รับเป็นอย่างไรเราก็ต้องไปดูในพระคัมภีร์ และเนื่องจากเป็นพระพรที่เราได้รับร่วมกับอับราฮัม อยากรู้ว่า เราได้รับพระพรอะไรเราก็ต้องไปดูในพระคัมภีร์ไปดูว่าอับราฮัมได้รับอะไร นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าก็เตรียมให้กับเราด้วยเหมือนกันนะครับ เราไปดูในปฐมกาลบทที่สิบสี่ข้อที่สิบสี่ถึงสิบหกด้วยกันนะฮะ ถ้าอับราฮัมเป็นบิดาแห่งความเชื่อนั่นหมายถึงเราควรจะมีความเชื่อไม่ต่างจากท่านถูกไหมฮะ ไม่ใช่พ่อเชื่อทางลูกเชื่ออีกทางหนึ่ง ถ้าพ่อเชื่อว่าพระเจ้าทรง ทำให้มั่งมีแต่ลูกเชื่อว่าพระเจ้าทำให้ยากจนจะไปด้วยกันได้ไหมฮะ นั่นหมายถึงนั่นท่านเป็นบิดาแห่งความเชื่อแต่เราเป็นลูกแห่งความสงสัย ดังนั้นถ้าเราจะเป็นบุตรแห่งความเชื่อเราต้องเชื่ออย่างที่บิดาแห่งความเชื่อเชื่อถูกไหมฮะ จำได้ไหมครับมีอยู่ตอนหนึ่ง ที่มีศัตรูเข้ามา ทำสงครามนะครับ กับโสโดมโกโมราแล้วก็โลทได้ถูกจับตัวไป แล้วมีคนมาแจ้งให้อับรามทราบ อับรามทำยังไงฮะ นำคนออกไป แล้วนำเอาโลทกลับมาได้นะครับ ส่วนกษัตริย์ที่นั่น ก็พร้อมที่จะมอบสิ่งที่เอาคืนมาได้แบ่งให้กับอับรามเดี๋ยวเราไปดูว่าอับรามตอบสนองอย่างไรบ้างนะครับ เมื่ออับรามได้ยินว่าพวกข้าศึกจับญาติสนิทไปได้ จึงนำพลชำนาญศึกที่เกิดในบ้านของตนสามร้ ร้อยสิบแปดคนไล่ตามไปทันที่เมืองดาน เราเคยดูหนังเรื่องสามร้อยไหมฮะ เคยรู้ไหมครับว่ามันมีหนังเรื่องสามร้อยอยู่ นั่นก็คือเป็น ผู้กล้าในสมัยโบราณนะฮะ มีเพียงแค่สามร้อยคนแต่สามารถสู้กับกองทัพมหึมาได้ ผมว่านะครับ เขาน่าจะเอามาจากเรื่องนี้แหละ นะฮะ อับราฮัมไม่ได้เป็นนักรบ แต่เขามีพระพรของพระเจ้า เขาสามารถที่จะนำ คนของเขานะฮะสามร้อยสิบแปดคน ไปจัดการกับศัตรูได้นะครับ อับรามจึงแยกพลของตนออกเป็นกองๆในกลางคืน ทั้งท่านและผู้รับใช้ของท่านก็เข้าตีพวกข้าศึก ไล่ไปถึงเมืองโฮบาเหนือเมืองดามัสกัส แล้วท่านนำข้าวของกลับคืนมาหมด และนำโลดญาติสนิทของท่านกลับ พร้อมกับข้าวของของเขากับผู้หญิงและประชาชนด้วย ต่อมานะครับเราไปดูในข้อที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม นะฮะ ในเวลานั้นก็มีปุโรหิตของพระเจ้าที่ชื่อว่าเมลคีเสเดกมานะฮะ เมลคีเสเดกก็อวยพรอับรามว่าสาธุการแด่พระเจ้าผู้สูงสุด ผู้ทรงมอบศัตรูทั้งหลายไว้ในเงื้อมมือของท่าน อับรามก็ยกหนึ่งในสิบจากข้าวของนั้นถวายแก่กษัตริย์เมลคีเสเดก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนสมัยของโมเสส ธรรมบัญญัติเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยของโมเสส ดังนั้นการที่เขาถวาย สิบชักหนึ่งนะฮะ ไม่ได้ เริ่มต้นในสมัยธรรมบัญญัติ หลายคนจะบอกว่าเราพ้นจากธรรมบัญญัติแล้ว ดังนั้นเราไม่ต้องคืนทสางอีกต่อไป แต่จริงๆแล้วทสาง ไม่ได้เริ่มต้น ที่ธรรมบัญญัติ แต่เป็นสิ่งที่บิดาแห่งความเชื่อทำอยู่แล้ว ถูกไหมครับ แล้วเกิดอะไรขึ้น เมื่อเขาทำ อะไรคือความเชื่อของเขา เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ฝ่ายกษัตริย์เมืองโสโดมตรัสแก่อับรามว่าขอคืนคนให้แก่เรา แต่ข้าวของนั้นท่านจงเอาไปเถิด อับรามกล่าวแก่กษัตริย์เมืองโสโดมว่า ข้าพเจ้ายกมือสาบานตัวต่อพระพักตร์ พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าผู้สูงสุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินว่าแม้เส้นด้ายหรือสายรัดรองเท้า หรือสิ่งใดๆที่เป็นของของท่าน ข้าพเจ้าก็จะไม่รับ เพื่อมิให้ท่านพูดได้ว่าเราได้บำรุงอับรามให้มั่งมี คือพูดง่ายๆนะครับทรัพย์ที่อยู่ตรงนั้นคงมีอย่างมากมายจำได้ไหมครับตอนที่ กษัตริย์เยโฮชาฟัตนะครับ ได้ทูลต่อพระเจ้าเกี่ยวกับกองทัพมากมายที่มารวมตัวที่จะมายำ <laughs> ประเทศของท่านนะฮะ และพระเจ้าก็ได้ตรัสผ่านทางผู้เผยพระวจนะว่าการสงครามนี้เป็นของพระเจ้าท่านเพียงแค่ออกไปเผชิญหน้าแค่นั้นเองไม่ต้องสู้ เดี๋ยวพระเจ้าจัดการเอง เมื่อไปแล้วปรากฏว่าคนพวกนั้นฆ่ากันเองจนแม้กระทั่งไม่เหลือเลยแม้สักคนเดียวพวกเขาต้องใช้เวลาหลายวันในการเก็บของที่ริบมาได้จากศัตรู นั่นคือมีมากมายมหาศาลการที่อับราฮัมได้เข้าไปตีข้าศึก เขาสามารถที่จะริบข้าวของมาได้ส่วนกษัตริย์นะครับดีใจแค่ได้คนกลับมาก็พอแล้วก็จะยกข้าวของทั้งหมดให้กับ อับรามอับรามบอกว่าไงฮะ แม้กระทั่งของที่ถูกที่สุด อย่างเช่น เชือกผูกรองเท้า ข้าพเจ้าก็ไม่เอา เพื่ออะไรครับ เพื่อจะไม่มีใครพูดได้ว่าเขาทำให้อับรามมั่งมี นั่นหมายความว่าไงครับเขาภาวนาว่า เขาจะขอคือเขาปฏิญาณตนว่าเขาจะขอเป็นคนยากจนหรือเปล่า เปล่า เขารู้ว่าเขามั่งมีแน่ๆ และพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำให้มั่งมี จะไม่มีมนุษย์คนใดเอามาพูดได้ว่าฉันทำให้อับรามมั่งมี นั้นคำถามก็คืออับรามเชื่อว่าอะไร ความเชื่ออยู่ที่ไหน ความเชื่อนั้นอยู่ที่ใจและอยู่ที่ปากนั้นท่านเพิ่งพูดว่าอะไรครับ ไม่มีใครพูดได้ว่าเขาทำให้อับรามมั่งมี แต่เขาพูดหรือเปล่าว่า ชีวิตข้าพเจ้าจะไม่มีวันมั่งมี แล้วเรารู้ว่าเขาเป็นคนที่มั่งมี มั่งมีมากเหลือเกิน แต่เขาบอกเลยไม่มีมนุษย์คนใดทำให้ข้าพเจ้ามั่งมีดังนั้นที่ข้าพเจ้ามั่งมีเพราะพระเจ้าทำให้มั่งมีนี่คือความเชื่อของบิดาแห่งความเชื่อ คุณมีความเชื่อเหมือนบิดาแห่งความเชื่อไหมฮะ ถ้าคุณเชื่อต่างท่านก็ไม่ได้เป็นบิดาแห่งความเชื่อของคุณ ดังนั้นถ้าเราจะเป็นบุตรแห่งความเชื่อเราต้องเชื่อเหมือนบิดาแห่งความเชื่อ มนุษย์ไม่ได้ทำให้ข้าพเจ้ามั่งมี พระเจ้าเป็นผู้ที่ทำให้ข้าพเจ้า มั่งมี และในบั้นปลายชีวิตของท่านนะฮะท่านก็อยากจะให้อิสอัคลูกของท่านมี ภรรยาท่านก็เลยบอกคนรับใช้ให้เดินทางไปยังที่ที่ท่านเคยจากมาไปหาจากญาติญาตินั่นเอง ส่วนคนรับใช้ก็เดินทางไป มีของกำนัลติดตัวไปและเมื่อไปเจอคนที่ใช่แล้วนะครับ เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า พระเจ้าทำอะไรให้กับอับรามบ้าง ในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ สามสิบห้า อันนี้สำคัญมาก คนรับใช้บอกว่าพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่นายของข้าพเจ้าอย่างมากมาย ดังนั้นท่านจึงกลายเป็นคนที่ถ่อมใจและไม่ค่อยมีอะไรจะกิน ท่านก็เลยอยู่ด้วยความชอบธรรมและก็ต่ำตมอยู่ ตามสุมทุมพุ่มไม้ไม่มีที่ที่จะวางศีรษะหรือเปล่า เอานั่นคือพระพรทางฝ่ายวิญญาณไม่ใช่เหรอที่คนเขาสอนกันในทุกวันนี้ ท่านบอกว่าอะไรครับนี่คือคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด นี่คือคนที่อยู่กับอับราฮัมและเห็นว่าพระเจ้าทำอะไรในชีวิตของอับราฮัม ไปดูนะครับ พระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่นายของข้าพเจ้าอย่างมากมายท่านก็เจริญเจริญยังไงครับเจริญฝ่ายวิญญาณหรือเปล่า พระองค์ทรงประทานฝูงแพะแกะและฝูงโค เงินและทองคนใช้ชายหญิงอูฐและลา หมายความว่าไงพระเจ้าประทานฝูงแพะฝ่ายวิญญาณหรือเปล่า จับต้องไม่ได้มันเป็นฝ่ายวิญญาณหมด ใช่หรือเปล่า โอ้ยยุค พระเจ้าไม่เคยอวยพรด้านการเงินกับใคร เพราะการเงินมันเป็นมูลรากแห่งความชั่ว พระเจ้าอวยพรให้เราแบบ ชอบธรรม แต่ไม่มีอะไรจะกิน ยากจนแต่มี สง่าราศี มีความ จองหอง ข้าพเจ้าเป็นคนที่จองหอง ไม่พึ่งพาใคร ใช่หรือเปล่า ทุกอย่างเป็นฝ่ายวิญญาณหมด แพะฝ่ายวิญญาณ แกะฝ่ายวิญญาณ อูฐฝ่ายวิญญาณ ข้าพเจ้าอยู่ในเต็นท์เก่าๆใช่ไหมฮะ คำถามคือสิ่งที่คนรับใช้พูดเป็นความจริงหรือเรื่องโกหก เป็นความจริง พระเจ้าอวยพรทำไมเขาถึงเรียกว่าพระเจ้าอวยพรในการที่เขารวยขนาดนั้น เขาคิดขึ้นมาเองหรือ อับรามบอกเขา ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้คิดขึ้นมาเองแต่อับรามบอกเขา มนุษย์ไม่ได้ทำให้ข้าพเจ้ามั่งมีแต่พระเจ้าทำให้ข้าพเจ้า มั่งมีและพระเจ้าอวยพรข้าพเจ้าจนข้าพเจ้ามีฝูงแพะฝูงแกะฝูงอูฐอย่างมากมาย อย่าแปลงฝ่ายถ้าพระคัมภีร์บอกพระเจ้าประทานพระพรให้ อย่าพยายามบอกว่ามันคือฝ่ายวิญญาณแค่นั้นแต่เราต้องอยู่ด้วยความขัดสนกัดก้อนเกลือกินกินลูกหินที่เอาไปคลุกเคล้ากับเกลือแล้วก็คลายออกมาแล้วก็กินกับข้าวต้ม มีใครเคยดูหนังและเห็นเขาทำแบบนั้นบ้าง นั่นแหละคือหนทางของผู้ชอบธรรม เป็นผู้ที่จะเข้าสวรรค์อย่างแน่นอน คนไหนที่มีมากกว่านั้นคือคนที่ลงนรกทั้งหมด คนไหนกินเนื้อไก่เนื้อสัตว์ ตกนรกหมด เลิกโดนต้มได้แล้ว เอเมนไหมฮะ ถ้าอยากโดนต้ม โดนต้มไปคนเดียว กินลูกหินคลุกเกลือต่อไป นะ แต่ถ้าเราจะสอนอะไรให้มีความรับผิดชอบ พระพรที่พระเจ้ามอบให้กับเราเป็นพระพรฝ่ายวิญญาณนานาประการและพระพรนั้นส่งผลต่อฝ่ายวัตถุ เพราะพระพรที่เขาได้รับจึงทำให้ท่านได้เจริญภายนอกจนคนรับใช้มองเห็นได้ เขามองเห็นอะไรครับ คนรับใช้เห็นฝูงแพะแกะฝูงโค เงินและทอง คนใช้ชายหญิงอูฐและลา เงินและทองคือพระพรที่มาจากพระเจ้า นี่คือความเชื่อของคนรับใช้และเขาไม่ได้โกหก เท่ากับว่าอับราฮัมได้บอกกับคนรับใช้ว่าเงินและทองที่ข้าพเจ้ามีนั้น เป็นพระพรที่มาจากพระเจ้า ถ้าคุณดูถูกพระพร คุณจะไม่ได้พระพร เอเมนไหมฮะ แล้ววันนี้พระเจ้าได้ทรงเทพระพรลงมาแล้ว ถ้าคุณมีความเชื่อแบบบิดาแห่งความเชื่อ พระเจ้าสามารถทำให้สองโครินธ์บทที่เก้าเป็นจริงในชีวิตของคุณ เอเมนไหมฮะ แล้วถ้าเกิดคุณมีหัวใจแบบอับรามที่ว่าถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยทรัพย์สินของท่านนะฮะ และในที่สุดท่านสามารถกล่าวด้วยปากได้ว่าไม่ใช่มนุษย์ที่จะทำให้ข้าพเจ้ามั่งมี พระเจ้าทำให้ข้าพเจ้ามั่งมี คนรับใช้ เห็นเงินและทองที่ข้าพเจ้ามีไหม นี่คือพระพรของพระเจ้า เอเมนไหมฮะ ทุกครั้งที่เรามีรายได้เข้ามาให้ขอบคุณพระเจ้าว่านี่คือพระพรที่มาจากพระองค์ อย่าเกลียดพระพรของพระองค์ อย่าดูถูกพระพรของพระองค์ แต่จงรับรู้ว่ามันคือพระพรของพระองค์ และเรียนรู้ที่จะจัดการกับมันอย่างถูกต้อง มีหัวใจให้กับพระเจ้า แล้วคุณจะสามารถกล่าวได้เหมือนอับราฮัมว่า ไม่มีมนุษย์คนใดที่จะบอกได้ว่าเขาทำให้ข้าพเจ้ามั่งมี แต่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำให้ข้าพเจ้ามั่งมี ให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะฮะ ขอบคุณพระบิดาเจ้าที่ทำให้เราได้เห็นจากพระวจนะของพระองค์ ที่พระองค์ได้จัดเตรียมสิ่งสารพัดให้กับพวกเราและตามสองโครินธ์บทที่เก้าที่พระองค์บอกว่า ผู้ที่หว่านพระองค์ก็จะให้เขาได้เก็บเกี่ยว เขาจะมีของดีมีทุกสิ่งอย่างอุดมมีสิ่งสารพัดมั่งคั่งบริบูรณ์ ยิ่งขึ้น ลูกขอบพระคุณพระองค์นี่คือสิ่งที่พระองค์ได้จัดเตรียมเอาไว้ และพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงเราจะไม่ขัดสนและสิ่งที่อัครทูตเปาโลบอกก็คือพระเจ้าของข้าพเจ้า จะจัดเตรียมสิ่งสารพัดที่พวกท่านยังขาดอยู่จากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในองค์พระเยซูคริสต์นั่นหมายถึงผู้เชื่อ ก็จะพ้นจากความขาดแคลน ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระพร ที่พระองค์ประทานให้กับพวกเราทุกคน ขอบพระคุณพระองค์ ไม่มีมนุษย์คนใดทำให้เรามั่งมีพระองค์เป็นผู้ที่ทำให้เรา มั่งมี ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน